อ่ะถ้าพูดถึงตู้ Black Swan ใช่ไหมที่มันกำลังอยู่ถึงปัจจุบันตอนนี้ที่มันกำลังผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงอีก10กว่าวันแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมคงไม่เปิดแน่นอนครับเพราะว่าผมไม่ได้อวยBlack Swan นะเพราะ Black Swan เป็นตัวสถานะแปะ DoT นะครับผมซึ่งไม่จำเป็นต้องเล่นกับคาฟกาก็ได้เพราะฉะนั้นแล้ว Sparkle เนี่ยดูเล่นได้กับหลากหลายมากกว่าเพราะว่ามันจะได้ buff damage เบิ่มๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไปกด Sparkle ครับผมไม่กดแน่ๆ Black Swan ผมไม่กดแน่ๆ Black Swan ใครมาลั่นวาจาวะตอนนั้นวะ
また少し記憶がずれてるわ。
บอกแล้ว ไม่น่าพูดในคลิปเลยว่าไม่อยากเปิด ผมจะข้าม Black Swan สุดท้ายเป็นไง เรียบร้อยผมพลังของเจ๊นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยครับผมใครที่รักทรงเจ๊แบบนี้เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เปิดเก็บไว้ใน ID นะครับไม่ต้องแบบเก็บกดตัวเองนะอ่ะก็สวัสดีครับผมคุณผู้ชมนะครับชาว Honkai Star Rail ทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้กับผมbigYOUนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนผมมาพูดถึงครับผมถังแตกอีกแล้วนะครับด้วยการเปิดตัวละครอย่าง Black Swan นะซึ่งผมเคยแบบปฏิญาณว่าผมจะไปเปิด Sparkle แล้วก็เล่นคู่กับตัว damage ต่างๆไงแต่ผม มันอยากลองของไงคือผมอะไปกดเล่นๆเพื่อนๆทุกคนคือตู้เนี้ย อันเนี้ย ผมไปกดคือผมจะเอาตัว4ดาวอย่างมิชาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือ มันไปหลุดได้ครับผมคือ Black Swan ตอนที่ประมาณ roll ที่40อันนี้ ช่วงเนี้ย ประมาณ10 10 20เดี๋ยวกิโลเนี่ย Black Swan roll ที่ ประมาณ20หรือ30กิโลเองนะหรือว่า40นี่แหละ ที่ผมตัวมีเยอะเนี่ยเพื่อนก็ถือว่าผมมีการันตีเก็บรอบต่อไปแล้วอ่ะคือรอบต่อไปอ่ะผมจะเก็บไว้เปิด Sparkle ผมรอลุ้นแล้วกันว่าจะหลุดหรือไม่หลุดถ้าหลุดผมก็จะเอาการันตีของ Sparkle เก็บไว้ตอน patch ต่อไปเพราะ patch ต่อไปผมมั่นใจว่ามันแจกเกิน1ทองแน่ๆแต่ที่ว่าแจกเกิน1ทองแบบไหน1ทองแบบครึ่งหรือว่า1ทองแบบเต็มๆไปเลยแบบนี้ แต่1ทองขั้นต่ำแน่ๆที่ผมรู้ อ่ะจริงๆแล้วนะเพื่อนๆทีมมันก็ไม่ได้จำกัดแค่ทีมคาฟก้าทีมเดียวไงเช่นทีมแซมโปแบบนี้คือพวกลูก้าพวกเซอร์วอลแบบนี้ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถึงทีมนิยมแล้วก็จะเป็นทีมของคาฟก้านี่แหละแต่ถ้าคาฟก้ามี Light Cone ประจำตัวด้วยเนี่ยมันก็จะโหดมากขึ้นด้วยเล่นกับ Black Swan ได้แบบเต็มประสิทธิภาพแต่ถามว่า Black Swan ไม่มี Light Cone ประจำตัวดีไหมก็อาจจะ damage หายไปค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะหายไปแค่20หรือว่า 30% อันนี้ผมคำนวณเองนะผมยังไม่ได้ดูแบบ Light Cone เลยว่ามันทำอะไรได้แต่ผมคำนวณดูจากตรงนี้เพราะ Black Swan เป็นตัวแปะ damage เสริม เป็นตัวแปะไพ่ อันนี้ผมยังไม่รู้มากเลยนะแต่ผมก็ดูจาก mechanic การเล่นแล้ว Black Swan ผมว่าน่าสนใจ ตอนที่ผมเปิดอ่ะผมกะเปิดแค่ตัวละคร4ดาวครับผมเอามิชาเอาคูไนเฟินเอาติงหยุนแบบนี้ผมจะเอาติงหยุนมาปลดดาวให้เอา E5 ผมก็จะเปิดคูไนเฟิน E2 เพื่อจะทำให้ประสิทธิภาพไฟนั้นมันนานขึ้นหรือว่าเล่นกับดอทได้ดีขึ้นและก็มีชาติตัวใหม่ผมก็อยากได้มาปั้นเล่นเหมือนกันแต่ผมไม่คิดว่ามันจะหลุดครับผม เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวมานับโลกันนะ อันนี้20โลนะเดี๋ยวไปนับกันเลย10 20 29ทั่วออกเร็วเพื่อน29นี่คือเร็วมากเลยนะ29แต่ผมเสียกระตู้นี้ไปเยอะครับ29ใช่ไหม10เดี๋ยวนับใหม่นะ10 20 30 40 50 60 64บวก29ก็เท่ากับว่าผมเสียไปประมาณนะผม90กว่าโลแล้วนะอันนี้ ก็ตีไปว่า patch ของ Sparkle ผมจะเปิดได้แค่ทองหนึ่งขั้นต่ำเพราะว่าผมกดเล่นไปอันนี้ไปประมาณ20โล ก็พอดีครับได้ลุ้น Sparkle ใน ID ผมถ้าผมไม่ได้ Sparkle ก็ข้ามไป patch ต่อไปก็ได้คือ Sparkle ผมพูดได้ครับเพราะว่าตัวมันออกมาแล้วไงแต่ว่าพวก mechanic skill ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นผมขอไม่พูดอะไรมากละกันนะ ผมดูจาก ฝันที่ผมคิดนะฝันผมมันบอกว่า Sparkle คือโบเนียอัปเกรดที่ดีกว่าโบเนีย แต่ ถามว่าจะเปิดได้ไหมอันนี้อีกเรื่องนะเพราะว่ามีหลายคนที่ข้าม patch นี้ไปเปิด Sparkle และ patch ของ Black Swan นี่คือคนก็เปิดไปเยอะมากถ้าเทียบกับ ความสวยและความ หุ่นดี คือ Sparkle ไปแนวน่ารักครับผมเพราะว่าคนก็ชอบเด็กน่ารักน่ารักเยอะแต่ว่า Sparkle เนี่ยเป็นเด็กที่ พูดตรงแล้วว่าเป็นเด็กกวนตีน <laughs> แต่กวนตีนแบบใสๆอ่ะใช่ไหมทุกคน อ่ะก็เท่ากับว่าภายใน15วันนี้ผมก็จะเล่น Above Abyss ไปแล้วกันนะแต่ Abyss ผมเล่นไม่จบชั้น12นะผมจบแค่ชั้น11เท่านั้นก็เท่ากับว่า ผมมีเพชรพอเปิดทองให้แน่ขั้นต่ำ1ทอง ผมสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่ง แต่ถามว่าจะมีเปิด Light Cone Sparkle ไหมผมคงไม่เปิดครับ ผมจะเอาแค่ตัวอย่างเดียว คือในดีผมมีงบจำกัดนะ อย่างที่บอกคือถ้าเพื่อนๆเป็นสายเติมเล็กน้อยแบบผมนะก็ต้องมีงบจำกัดครับผมถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยจะจำกัดแคบมากกว่านี้เพราะว่าเขาต้องคิดด้วยว่าตัวละครนี้มันน่าเปิดไหมน่าทำไหมอะไรเงี้ยเขามีการคิดแบบหลายต่อครับผมเป็นขั้นบันได ถ้าเทียบกับคนที่แบบเป็นสายเติมแบบเอาตัวเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แล้วก็สายเติมงบน้อยก็ค่อยๆ เปิดไปครับ ไม่ต้องรีบอะไร ก็ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนครับว่าชอบเปิดหรือไม่ชอบเปิด อันนี้ก็แล้วแต่นะ ถ้ามันทำให้ทีมเก่งขึ้นผมก็เปิดครับ จริงๆกับ Black Swan ผมไม่ค่อยสนใจเลยนะจนกระทั่งผมได้ไปดูช่องฝรั่งมา เห็น Black Swan เล่นอ่ะโอ้โหโหดมากเลยคือฝรั่งช่องหนึ่งอ่ะ คือ Black Swan อ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเลย ถือว่าแรงเกินคาดครับ คือมันดึงดอชกับคาฟก้าได้แบบแรงพอสมควรเลยนะ ผมก็เลยกดมาปั้นแล้วกัน แต่ผมไม่มี Light Cone คาฟก้าเพราะฉะนั้นแล้ว damage อาจจะ ตกลงมาประมาณ 10-20% แต่ก็ถือว่าไม่ห่างมาก โอเค ก็ถือว่าวันนี้ผมมาประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆก็ จริงๆแล้วคำพูดของผมนั้น <laughs> มันช่างไม่ได้เชื่อถือได้เลยว่า ผมจะข้ามสปาร์เคิลสุดท้ายก็ ต้องเปิดหาตัวสีดาวแต่ได้นางมาเสียการันตีไป แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวผมรอเพื่อนๆแล้วกัน patch ต่อไปที่เราเจอนี้นะครับ ผมก็ น่าจะเก็บเพชรยาวๆและเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บเพชรกันละไว้เปิดตัวละครที่เพื่อนๆอวยแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเล่นเกมนี้ให้มีความสุขครับ อย่าไปซีเรียสมาก โอเค ผมขออนุญาตไปได้บ่ายเจอครับทุกคน บ๊ายบาย